บุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์กวาดแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ
เป็น3แต้มที่เรา อยากมอบให้ แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทุกคน ที่เป็นกำลังใจ แล้วยืนหยัดอยู่กับเราไม่ว่าในสถานการณ์ไหน จากนี้ไป ก็จะเดินหน้าเก็บ3แต้มและทุกถ้วย ไว้กับบุรีรัมย์ อย่างเดียวครับคือกำลังใจจากแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคน ผม เชื่อว่าผู้เล่นทุกคนรับรู้ว่าแฟนบอลทุกคน ยังให้กำลังใจไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนขอให้มีกำลังใจอย่างนี้ เรามีเราตลอดไปผม ยืนยันว่าเราจะเอาแชมป์กลับมาบุรีรัมย์ของเราทุกแชมป์ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ ทำให้ แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีรอยยิ้มกัน อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ การชนะวันนี้มันไม่ได้การันตีว่าแมตช์ต่อๆไปเราจะชนะนะคะถ้า นักเตะไม่ร่วมมือร่วมใจกัน หรือ กองเชียร์ไม่ให้กำลังใจนักเตะนะคะก็อยากจะฝากบอกนะคะ นักเตะว่าขอบคุณนะคะที่ทำให้ พวกเรามีความสุขกันในวันนี้นะคะ ก็อยากให้นักเตะทุกคนทำให้ แฟนบอลได้มีความสุข ในทุกๆครั้งที่ พวกคุณลงสนามนะคะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะคะทั้งแฟนบอลชลบุรีนะคะที่ได้มาเยือนไอโมบายนะคะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนนะคะที่ยังยืนอยู่กับเรานะคะที่ยังจับมือเดินไปกับเรานะคะยังให้กำลังใจพวกเราเสมอมานะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ จนมาถึงปัจจุบันนี้ เรามีทั้งหัวเราะนะคะมีทั้ง ท้อแท้มีทั้งเสียใจนะคะมีหลากหลายอารมณ์เกิดขึ้นนะคะอยากให้นักเตะของเรา ทำแบบนี้เล่นได้แบบนี้ ในทุกๆแมตช์นะคะขอให้ร่วมมือร่วมใจกันตั้งใจเล่นได้ทุกแมตช์นะคะ แล้วก็เชื่อว่าถ้าคุณเล่นสุดหัวใจนะคะไม่มีกองเชียร์คนไหนไม่มีแฟนบอลคนไหนที่จะไม่ ให้กำลังใจคุณนะคะเราเจอกันอีกครั้งนะคะวันที่ 30 ที่จะถึงนี้นะคะเราจะออกไปเยือนอ่างทองนะคะเป็นบอลโตโยต้าลีกคัพนะคะ เสร็จแล้ววันที่ 4 นะคะเราก็ได้พัก 3 วันนะคะวันที่ 30 วันที่ 4 เราจะออกไปเยือน Air Force นะคะแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะเราจะกลับมาที่บ้านของเรานะคะเปิด iMobile รับ เมืองทองนะคะอยากให้แฟนบอลมาให้กำลังใจนักเตะของเราเยอะๆนะคะไม่ว่าจะแข่งในบ้านหรือแข่งนอกบ้านนะคะ ปาฏิหาริย์มันไม่มีหรอกค่ะนะคะมันมีแต่กำลังใจและเสียงเชียร์ของพวกเราเท่านั้นที่จะทำให้นักเตะที่อยู่ในสนามเขาสู้นะคะสู้เพื่อชัยชนะของพวกเราของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้ขอบคุณค่ะ
โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์